สภาพใหม่ๆอย่างนี้อยากให้ดูจริงๆ นี่สตาร์ทอยู่ยังไม่รู้เลยว่าสตาร์ทนะ ชาร์จคืนหนึ่ง67 โล ไฟฟ้าก็ได้น้ำมันก็ดี รถครอบครัว C segment ใหญ่ๆ แบบนี้ ใหม่ๆ แบบนี้ จะเป็นใครนอกจาก MG HS นะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกราคาหล่นมาเยอะมากๆ เราคุ้มมากๆ อันนี้แค่ 3 ปีเลขไมล์30,000 สภาพใหม่กริบแบบนี้เลย ได้โฉมใหม่ล่าสุดกระจังหน้าแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะ เรียกว่าตัวนี้วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 67 โลเลยนะ เรียกว่าตัวนี้ อเนกประสงค์นี่ ถ้าใช้ในเมืองนะครับ ก็เนี่ยเติมไฟฟ้าขับ ชาร์จคืนหนึ่งนี่ 67 โลได้เลย ขับไม่ไกลนี่ อันนี้ไฟฟ้าล้วนประหยัดน้ำมันนะ แล้วต้องบอกราคานี้หล่นมาเยอะมากๆแล้วคุ้มค่ามากๆ นี่ตัวกระจังหน้าแบบใหม่ แล้วก็ได้ตัวคาลิเปอร์แดงแล้วเรียบร้อยนะ กำลังมองหารถครอบครัวราคาประหยัดย่อมเยาตัวนี้ตอบโจทย์ออปชั่นอย่างที่รู้กันว่าครบครันแน่นอนตัวนี้ แต่ราคาเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ราคาโคตรคุ้มคุณพี่ เป็นเมื่อก่อนอาจจะไม่คุ้มเท่านี้นะ แต่ตอนนี้ คุ้มมากๆนี่สภาพยังใหม่ๆแบบนี้เลยกิ๊บๆนี่ได้เครื่องเสียงโบสนะครับ อ่ะก็มีอะไรกันบ้างไล่กันดูหน่อย ก็กดปุ่ม Start กุญแจ Keyless Go Apple CarPlay กล้อง 310 องศาเรียกว่ามีครบหมดเลยนะ แล้วก็นี่ Panoramic Sunroof ก็ได้มาด้วย นี่ยาวเลยก็โปร่งเลยนะ มีโหมด Super Sport Paddle Shift คำสั่งเสียง Adaptive Cruise Control เตือนก่อนชนเตือนตกเลนครบครัน เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า ต้องบอกว่าออปชันเขาเยอะอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้กำลังมองหารถครอบครัว ผ่อนไม่แพงใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ มี warranty ต้องเจ้านี่เลย แล้วได้ไฟฟ้าล้วนด้วยประหยัดน้ำมัน เรียกว่าใช้งานได้จริงนะ แล้วรถใหม่ๆ อย่างนี้มีปัญหาอะไร under warranty ได้หมดเลยนะครับ อันนี้มีไฟ ambient ด้วยนะครับผมก็เรียกว่าเป็น mood ส่อง เป็น mood เรียกว่าเพิ่มบรรยากาศในรถนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ได้เป็น เบาะแบบกึ่งกึ่งสปอร์ตนะ ก็เป็นเหมือน buckle seat อะ เรียกว่าโอบรับสรีระนั่งสบายนะ ก็นุ่มอยู่ นี่ก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นรถไซส์ใหญ่แต่ราคานี่ย่อมเยา นี่สภาพใหม่ๆอย่างนี้อยากให้ดูจริงๆ ว่านี่ ใหม่มากๆ เราสปาภายในภายนอกให้เราเรียบร้อยนะครับ คันนี้ มือเดียวเข้าศูนย์ตลอดประวัติครบ warranty ถึง 2026 นะครับ อันนี้มีแอร์โดยสารตอนหลัง แล้วก็มี USB Type A 2 พอร์ตตรงนี้นะ ก็ โปร่งโล่งสบาย ราคาย่อมเยา Headroom ประมาณนี้ Legroom ประมาณนี้ก็กว้างเลย HS เป็นรถไซส์ใหญ่อยู่แล้วนะ เป็นรถครอบครัวไซส์ใหญ่ก็เรียกว่า ใครกำลังมองหารถใหม่ๆ ราคาย่อมเยาต้องตัวนี้ เพราะตัวอื่นเนี่ย ถ้าเทียบกับราคา price range นี้ก็ หาไม่เจอนะ ถ้าใหม่ๆแบบนี้นะ ถ้าเอาแบบไซส์นี้เลยนะครับ อันนี้ก็ได้ไฟฟ้าน้ำมันครบหมดเลย เครื่องเสียงยังเครื่องเสียง Bose เลย นี่ อ่ะ เปิด ใช้กันหน่อย ก็นี่ครับ body สวยเดิม นี่ ตั้งแต่ ไล่มาเลย นี่ สวยเดิม สวยเดิม เราเล่นแต่รถสวยไม่อุบัติเหตุนะครับผม นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย อ่ะ อันนี้ก็ได้ม่านปิดสัมภาระมานะ อันนี้ก็เวลาเก็บของนี้ก็ได้เลย ปุ๊บ เพิ่มความส่วนตัวได้นะครับ อันนี้ก็ฝาท้ายไฟฟ้า ก็เรียกว่าครบครันตามมาตรฐาน เครื่องเสียงเงียบนะ นี่สตาร์ทอยู่ยังไม่รู้เลยว่าสตาร์ทนะ ก็ เรียกว่าเป็นสไตล์ปลั๊กอินไฮบริดนะ ก็จะเงียบๆแบบนี้นะครับ อ่ะลูกศิษย์เปิดโปงครับ อันนี้ก็ รถสวยเดิมนะ อันนี้เป็นการเช็คโครงสร้างบอดี้หลักนะคุณพี่ อันนี้ก็รถสวยเดิมแบบนี้เลย เราเปิดให้ดูเห็นๆทุกซอกทุกมุมอย่างนี้นะครับ เราตรวจโดยช่างประสบการณ์นะ แล้วเราเบอร์เช็คตรวจกับ third party มีใบตรวจรถทุกคัน คุณพี่มั่นใจได้เลยนะว่าคุณพี่ได้รถสวยเลขไมล์แท้นะ ก่อนเรารับซื้อเข้าทุกคันเราตรวจทั้งตัวเรื่องบอดี้แล้วก็ตัวเลขไมล์นะครับ เราก็เปิดได้หมดนะครับ แบบนี้เราโชว์ตัวบอดี้โครงสร้างบอดี้หลักได้หมดเลยนะครับผมเราเล่นรถสวยเดิมนะครับคุณพี่ นะมาแล้วปุ๊บ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้เป็นการเช็คโครงสร้างบอดี้หลักนะ เราพยายามเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมอย่างนี้ว่าเราขายของจริงนะครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ซ้ายกับขวาเหมือนกัน รถเราก็สปาภายในภายนอกให้เรียบร้อย คราวนี้เช็คระยะให้ประวัติครบ วารันตี0ถึง2026 นะครับ รถใหม่ๆ ราคา price range นี้ผมว่าหายากนะสำหรับราคานี้ได้ตัวบอดี้ใหญ่อย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ก็คุ้มค่า เปิดเครื่องน้องหน่อย เปิดมาฝาเดิมนะครับผมไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆคันหน้าเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาไม่ขยับ รอยมาร์กยังเดิมๆสวยๆเดิมอย่างนี้สวยแบบล้างตั้งนะคุณพี่แต่เราสปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อยครบครัน กับราคา 599,000 บาท ฟรีดาวน์0 บาท ผ่อนหมื่นเดียว ได้ยินไม่ผิดครับ อันนี้ 599,000 บาท ตัว gen เก่านี่ราคาประมาณนี้นะ อันนี้ได้หน้าใหม่แล้วด้วยนะ เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา เลขไมล์เพียง 30,000เองนะ สภาพใหม่ๆ ยังเหลือ warranty ศูนย์อยู่ warranty แบตเตอรี่ 8 ปี เรียกว่า เช็คกันยาวๆ แล้วราคาลงมาเยอะมากแล้ว เรียกว่าตัวนี้เป็นราคาที่น่าเข้านะครับผม ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ รีบมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ